สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ต้นกล้วยน้ำว้าเตี้ย อันนี้คือพันธุ์พระราชทานนะทุกคนนี่ เตี้ยไหม
เตี้ย
คนสูงประมาณ162เขาเรียกอะไรนะเครือกล้วยหวีบนสุดอยู่แค่จมูกเขาประมาณ150มาดูใกล้ๆกัน อันนี้เป็นพันธุ์สายพันธุ์กล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยนะคนนะเขาเรียกว่าว้าพันธุ์เตี้ยพระราชทานเนาะได้มาในชื่อนี้นะ มีชื่ออื่นอะไรไม่รู้ แต่อันนี้ที่มันเหลืองแบบนี้นั่นเพราะว่าเอากระสอบมาคลุมแล้วเอาแก๊สใส่ด้วยนะทุกคนมันก็เลยเหลืองแบบนี้อยากได้ภาพสวยๆไงอยากให้มันสุกแต่ว่าเนี่ยมันเริ่มร่วงแล้ว ถ้าไม่ถ่ายวันนี้น่า จะซีแงแล้ว
กินได้ทั้งเครือ
มา ดูใกล้ๆมาดูข้างบน นี่มันหลุดแล้วนี่มันหลุดแล้วนี่กินได้ทั้งเครือนะ กินได้ทั้งเครือเอาลอกเลยนะ
เออ
แวบมันหอมมากทุกคน มันหอมแก๊ส <laughs> หอม
ไม่ได้กินหรอก ทีนี้
เอามันหอมกล้วยเนาะก็หอมกล้วยอ่ะนี่ ก็ถือว่าอุ้ยอุ้ยโอ้ยมีด
อุ้ย มีด
อุ้ย
เรียกพูดซะดัง
เกือบนิ้วหายอ่ะเกือบ ไม่ใช่อะไร อันนี้คือเราไม่ได้ ใส่ปุ๋ย
อ๋อ
คืออาศัยขี้ปลาจากบ่อปลานี้แล้วก็ขาดช่วงไปด้วยช่วงหนึ่งช่วงที่
นี่ ใช่
รื้อบ่อใหม่เนาะ
อืม
มันก็จะดูแบบนี้ลูก กล้วยหน้าแล้งมันได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะเนาะเพราะว่ากล้วยตามร้านช่วงนี้ไปซื้อมีแต่กล้วยพิการเลยนะเราก็มีกล้วยน้ำว้าไว้กินทุกคนแล้วก็เก็บเกี่ยวง่ายต้นแค่นี้ต้นอวบๆอึมๆอ่ะขายของ
อืม
หน่อกล้วย น้ำว้าพันเตี้ยพระราชทานนี้มีอยู่ในชุดกล้วย6สายพันธุ์นะทุกคน กล้วย6สายพันธุ์น่ะถ้าปกติเลยราคาน่ะเกือบ 2,000 บาทนะเกือบ 2,000 บาทตอนนี้6สายพันธุ์เดี๋ยวใครสนใจก็สอบถามมาจะบอกว่ามีสายพันธุ์ไหนบ้างเนาะชุด6สายพันธุ์ลดราคาเหลือ 1,300 บาทส่งฟรีทุกคนย้ำกันอีกทีได้กล้วยน้ำว้าเตี้ยพันธุ์พระราชทานได้กล้วยทิพรสได้กล้วยงาช้างได้กล้วยหอมแฝดมาหอยได้กล้วยหักมุก ได้กล้วยอะไร
ฮะ
พันธุ์ที่5
เฮ้ย
แต่พันธุ์ที่5อะไรลืม
อะไรวะ
กล้วยก็มีกล้วยหอมเตี้ย
เออใช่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 
5
ห้า
เอา6อ่ะพันอะไรอ่ะ
เฮ้ย อะไรวะ
เอาลืมเอา
อะไรอ่ะ
ที่หายแล้ว
มั่ว
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่อะไรนะเดี๋ยว
มัวอามัวอา ไม่ใช่เอาเบรกก่อน
<laughs> แป๊บนึง
<laughs> ท่องมาใหม่แล้วเพื่อนมีกล้วยน้ำว้าเตี้ยพันธุ์พระราชทาน มีกล้วยหอมแฝดบาหอย2 3กล้วยทิพรส4กล้วยงาช้าง5กล้วยหักมุก6กล้วยหอมเตี้ย6สายพันธุ์อย่างละ1หน่อทุกคนราคาเต็มอ่ะเกือบ 2,000 ต้องบอกแบบนี้แต่วันนี้ลดราคาเหลือ 1,300 บาทส่งฟรีรับไปอย่างละ1หน่อนะ ปลูกง่ายกล้วยปลูกง่ายถ้าใครสนใจก็นี่คือ1ใน6สายพันธุ์อ่ะขายของเสร็จแล้ว
อืม
ประมาณนี้ทุกคนเอาชิมก่อน มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆ
<laughs> อร่อยไหม
หวาน หวานเพราะมันแก่จัด โอเคทุกคนสนใจก็สอบถามสั่งซื้อเข้ามานะ เปลือกบาง เปลือกบางมาก เปลือกบางมากจริงๆ แล้วก็หวานหวานด้วย ถ้าไม่แก่ก็ไม่หวานโอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้แหละทุกคน